สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบอยนะครับจากช่องตระกูลแมงฟิล์มนะครับทักทายทุกคนนะครับยาม อ่าใกล้ๆเที่ยงแบบนี้นะครับเราก็มากินต้มเส้นด้วยกันและตอนนี้ผมก็อยู่กับแม่บัวน้องจ๊อบนะฮะ อยู่ที่ร้านของยายรัตน์นะครับ โอ้ยนะครับเอารถเก่งมานะฮะ นี่อยู่นี่ อ่าสวัสดีแม่บัวสวัสดีน้องจ๊อบนะครับสวัสดีครับ โอ้โหวันนี้นึกไงมาร้านยายรัตน์เนี่ย
ผ่านไปธุระ
ฮะ
ผ่านไปธุระ
ธุระ
ค่ะ
อ๋
ไปวัดหาอาจารย์ไม่เจอก็เลยมาอ้อมมาทางนี้ทางนี้ก็เลยแวะเข้ามา
อ อืม
ค่ะ
อ๋อ
แวะเข้ามาที่เราไม่รู้จักบ้านอาจารย์นั่นแหละอาจารย์คนละคนก็เลยมาถาม
อืม
อ่าเจรัต เจรัตก็ไม่รู้จัก
อ๋อน้องจ๊อบอร่อยไหม
อร่อยครับ กินก๋วยเตี๋ยวครับ
ฮะ
ต้มก๋วยเตี๋ยวต้มเส้น
อืม
มาเด้อ เอฟ ซี มากินน้ำกันนะ
<laughs> อ่ะก๋วยเตี๋ยวต้มเส้นนะครับทุกคน นี่นะครับ
ก๋วยเตี๋ยวต้มเส้นร้านเจรัต
อ่าร้านยายรัตน์นะครับผม ตอนนี้
ร้านเจรัตต้มเส้นอร่อย
ตอนนี้ผมก็สั่งไปแล้วเป็นเส้นวุ้นเส้นนะครับ <laughs> โอ้
ยังไม่ได้แนะนำเมนูมีใส่ไข่ด้วยนะ
นี่ ฮะใส่ไข่คือเมนูอะไรครับ
ก็นี่ต้มเส้นใส่ไข่
ต้มเส้นใส่ไข่เอาลองครับลองลอง
ลองไหม ลองไหม
ลองครับเพราะว่ามากินก็ยังไม่ได้ใส่
ลง ลงไข่สามสิบก็ ว่าจะบอกอยู่
ครับผม อ๋อ
มี
นี่
ยำมาม่า
เมนูใส่
หน้าร้านเขาอยู่นี่ครับ
มี
ฮะ
ยำมาม่า
ยำมาม่าไม่มี
<laughs> ไม่มียามาม่านะฮะตอนนี้เป็นร้านต้มเส้นอย่างเดียว
มีแต่มาม่า
ไม่แต่มาม่าเฉยๆให้แม่บัวยำให้กิน
อืม หืม แม่บัวเหรอ <laughs>
ให้แม่บัวยำให้กิน
อ่า นี่ครับเป็นหม้อน้ำซุปนะครับทุกคน อันนี้ก็จะใส่อะไรใส่ไข่
จ้ะ
อืม
เมนูนี้ก็จะมีต้มเส้นแบบใส่ไข่
อืม ครับ ต้มเส้นต้มเส้นใส่ไข่ อ้าวนะครับ
ไข่ที่มีหลายแบบนะจะเอาแบบสุกเอาแบบสุกแบบดิบแบบ
ฮะ หืม
แข็งแบบนิ่ม
เอาแบบอ่าสุกก็แล้วกันนะครับเอาแบบสุกก็แล้วกัน
เอาแบบสุก
นี่ครับก็อยู่ใกล้ๆกันนะครับทุกคนนะ <laughs> ผมเลี้ยวมานิดเดียวถึงแล้วครับ ถ้าไม่มีตรงนี้ก็เดินหากันได้หรอก <laughs> มันมีตรงนี้อยู่
มาม่าอีกถ้วยเด้อ
เอามาไว้ถ้วยนึง
อ่าจัดไป
ยังไงไข่ ยังไม่สุกเท่าไหร่เอาไหมประมาณนี้หรือเอากว่านี้
อืม อ่ะเป็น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 พอยางมะตูมเนาะเอายางมะตูมได้นะครับ
อันนี้ยำมะตูม
อ่ะเอาพอเป็นยางมะตูมนะครับทุกคน
อีกนิดนึง
อืมนะเดี๋ยวรอนิดนึงนะทุกคน
กลัวมันไม่สุก
ม <laughs> โอ้โหนะครับสองคนนี้กินกันเร็วมากเลย
อร่อยมากเลยหมดเกลี้ยงเลยอ่ะ
<laughs> ฮะ อร่อยใช่ไหม
ครับผม
เอายายรัตหูไม่หูไม่ฝาดครับอร่อยครับ <laughs> เออ
แล้ว อร่อยนี่ด้วย
เดี๋ยวต่ออีก
จัดไป
มาม่า
มาม่าเอ้ยมีหรือเปล่ายายรัต
อ่ะ
มีหรือเปล่ามาม่า
มีจ้ะ
อ่ามีมีก็จัดไปนะครับ
อืม
อืม นี่ครับร้านยายรัตก็เป็นร้านต้มเส้นนะครับแล้วก็มีของขายบ้างนิดหน่อยนะครับ
มีนะ
อ่ามีขายไก่ขายด้วยนะครับ
ปูน
เอ้ย จริงๆร้านเขาก็มีผักนะครับทุกคนนะ นะครับแม่บัวไม่เอาผักเหรอ
ไม่เอา
อ๋อไม่เอานะมองในชามก็มีผักอยู่แล้วใช่ไหมครับ
มีผัก
อืมมีผักอยู่แล้ว
ไม่เอาผักสด
ครับผม
มาม่าไม่ขาดเหมือนเดิมเนาะ
ครับ
มาม่ามาม่าเนาะมาม่าในเขาเรียกว่าต้มเส้นนะฮะ โอเค
ต้มเส้นแล้วก็มีมาม่ามีทุกเส้น
ครับ มีทุกเส้นนะ <laughs> อืม
คุณต้องเอาเส้นยัง
นี่ครับทุกคน โหร้อนๆเลยเดี๋ยวให้มันสักพักนึงก่อนมันจะ มันต้องเป่าอีกนะทุกคนนะ กินร้อนๆนะฮะ
ไม่ต้องเป่ากินเลย
โอ้โห <laughs> ลิ้นแตก
ไม่ต้องเป่ากินได้เลย
อ่ะนะครับน้องจอมมาเอาน้ำตรงนี้นะครับ
ไม่มานั่งด้วยกันน่ะ
เดี๋ยวนะเขามีจานให้อืม
ไม่มานั่งด้วยกัน
อ๋อเดี๋ยวครับเดี๋ยวผมจัดจานก่อน
มีผักใบเขียวไหม
หมักมะหมักใบเขียวตัวไหนครับ
ผักใบเขียว
ไอโหระพาเหรอ
ผักกาดแก้วอ่ะ
ผักกาดแก้วมีอยู่มั้ง
มาเนี่ย
มีนะฮะ
ไม่มีนะ
โอเคผมเอาพริกจี่ไป แล้วก็มะระ ใส่มะระไป ถั่วงอก อันนี้ โหระพา นี่ครับทุกคนครับ เดี๋ยวใส่ไว้ตรงนั้นก่อนปึ๊บ นี่
ใส่เครื่องไปเลย
โอ้ยกำลังร้อนๆเลย อุ้ย มันร้อน
มีขายด้วยเห็นไหม
ใช่อันนี้เขาเขาเขาแบบเขาใส่ไข่ให้ อืมเดี๋ยว น้ำก่อน ร้อนๆเลย
ไปไปเปิ้ลเหรอ
หึ
ใส่ไข่ด้วยเหรอ
อ่า
นะครับคูลเลอร์น้ำ อ่าแบบปิด ให้เขาก่อน ปิดฝาน้ำแข็ง หลอดอยู่นี่ อ๋อก็มีลูกค้ามานะครับ แซ่บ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 อืมของน้องจ๊อบเส้นแล้วมาม่าเนาะอืม
ของน้องจ๊อบยังไม่ได้กินอะไรเลย
ครับ แม่บัวพาไปวัดแต่เช้าว่างั้นเถอะ
แม่บัวทานไปสองจานนั่นน่ะ
ตื่นแต่เช้าโพดเนาะ
อืม อืมอ้าวของเครื่องปรุงเครื่องปรุง
ไม่ยอมกิน ไม่ยอมกินที่บ้านบอกว่า
อืมนี่นะครับ
ของแห้งๆจะไปกินเป็นละ
อารมณ์บ่จอย
ฮะ
ของแห้งๆเนาะ
<laughs> แพงอ่ะน้ำตาลไปไหนน้ำตาลอยู่นี่นี่ครับน้ำตาลอยู่นี่ครับ
อารมณ์บ่จอย
ปึ๊บ
จะโทรมาด่าเสียงดังลั่นปากซอยบอกจะไปแล้วไม่อยู่แล้วจะไปทะเลจะไปลงทะเลจะได้ไม่มีใครด่า
อืม ใส่พริกไป แถวนี้ไม่มีทะเล
นู่น
อยากไปทะเลเหรอ
จะไปทะเลนู่น
<laughs> ทะเลตรงไหนยายรัต
อืม
พาไปอาบน้ำตรงนี้นี่
<laughs>
วันนั้นพากันไปละหลงไล่วานิดาน่ะ
ฮะ
ไล่วานิดา
ไร่วนิดามันมีอะไรครับ
มันจะมีสระน้ำพาเด็กไป
ไกลไหมไกลไหม
นาว่านาว่า
นะเออ
นาว่า
ท่าเรือ บ้านท่าเรือ
โหมันมันอยู่นาว่าเลยเหรอ
อยู่นาว่า
โอ้โหอยู่ฝั่งนู้นเลยอะฝั่ง
ไปถึงในตัวเมืองแล้วเลี้ยวขวา
โหอยู่ในเมืองอีกเดี๋ยวนะ
ตัวเมืองแล้วมันมีทางไปเลี้ยวขวา
อ๋อโอเคทางไปเลี้ยวขวา
ไปทางนี้นะไปยังไกลหรือไปทางบะว่านี่
บอกว่า
ไปทำแบบว่าเงี้ยอย่าไปแบบทำแบบว่าใกล้กว่าแต่ว่ามันทางมัน
ทางลูกรัง
ทางไม่ดีเหรอ
มันบอกหักเออบอกหักถนน
อืม
อ๋อโอเคทางทางน่าจะไม่ดี
อืมมันเป็นทางลัดถ้าไปทางนี้
อืม
มันจะเป็นทางเลี้ยว
เพราะว่ามันหย่อนหย่อนมากพี่เพราะว่าเลี้ยวเขาไปกระเลิกอยู่คือกัน
อืม
ก็คือเข้าไปบ้านแต่เนี่ยมันก็อยากเลี้ยวมองแมงมองแมงแล้ววะ
เออ
อืม
อันนี้ท่าเรือนี่บ้านท่าท่าเรือมันบ้านแต่เวลาตะกี้เขา
อืม
เออ
เปลี่ยนเป็นบ้านท่าเรือบอก
เออประมาณว่าบ่เคยไปแต่ยินแต่ว่าหมอลำดังน่ะไปลงดูบุญ
เออ
พวกนี้กระเทยนิยมไป
อืม
เขาเงินเยอะไงเขาลงหมอลำดังๆทั้งนั้นเลย
อืม
เอาหมอลำดัง
ก็วัดใต้ดีนะวัดใต้จะเอาแต่หมอลำดัง
ไข่ไข่สุกมากไหม
สุก
จบครับ
สุกกระเหลืองเลยแหละแต่อันนี้เป็นแบบยางมะตูม
บ่ถึงขนาดแข็ง
ไม่เลยขนาดแข็งเนาะ
แบบยางมะตูม
อืม
เอาไปยางมาตู
เดี๋ยว สุบ
มันจะออกมันมันหน่อยหน่อย
อืมปึ๊บอันนี้ของน้องจ๊อบเหรอนี่เส้นมาม่านี่นี่ทุกคนครับอันนี้ออกอ่าออกเหลืองหน่อยนะนะครับ
จ้า จ้ามาม่าใส่ไข่
อืม อืม
ใส่ไข่แต่ของเราไข่เป็นลูกไม่ได้ไข่แตก
ครับเอาละพร้อมเสิร์ฟ
พร้อมเสิร์ฟ
อือหือของแม่บัวเอาอะไรนะ
ต้มเส้น
ต้มเส้น
ก็เอาแล้วไงอิ่มแล้ว
ก็เอาเลยไง
เอาอิ่มแล้วเหรออ่าโอเคโอเค
ขนาดตักเส้นให้จ๊อบนั่นนี่
ฮะ
ตักเส้นให้จ๊อบเหมือนนั้นนั่นแหละ
อ๋อนี่ครับอ่ะน้องจ๊อบได้มาม่านะครับแต่ผมนี่
ถ้วยที่สอง
ขายด้วยนี่นี่นี่
อะไรนะ
จะใครด้วย
<laughs> เอาไข่ด้วยอืม
เพราะว่าไปกินก๋วยเตี๋ยวถ้วยไปจะต้องให้เขาเพิ่มเส้น
อ๋อเพิ่มเส้น
อืมผัดไทยก็เพิ่มเส้น
เอากินเส้นเยอะ
ยังไง
เออคือมันไม่อิ่ม
อ๋อ
เออ
ตอนแต่อยู่กรุงเทพ ไปร้านนั้นน่ะร้านคือป้ายประจำ บอกเขาว่าไม่เอาผักบวงไม่เอาผักถั่วงอก
อืมอืม
แต่ถ้าให้
เอาแต่เส้นก็ยิ่งได้ร้อยเลย
ลูกลูกชิ้นก็ไม่เอา ถ้าให้แต่หมูกับเส้นเนี่ยเต็มถ้วยเนี่ยเลย
อืมลูกลูกชิ้นก็บ่กิน
<laughs> สี่สิบบาท
เออ
อืม
คนที่เราไปกิน
ลูกชิ้นบ่กิน ด้านมันเป็นเนื้อเลยบ่กิน
อ๋อ
ที่จริงมันลูกชิ้นหมูก็มี
อ๋อ
แต่กี้กินอยู่ตอนยังน้อย
อ๋อตัวน้อย
อืมไปเลี้ยงงัวเห็นงัวพาผาก็เลยบ่กินเลยตั้งแต่นั้น สงสารนะ เห็นงัวพาผา
เออ
ยัง
กินแล้วกันเนื้อมันลาย
อ๋อเนี่ยมันลายลายเหรอก็นั่นแหละส่วนอร่อยมันแล้วนะ
ๆครับ
ๆอืม
<laughs> ลายลายนะขาลายหรือเปล่า
ตกใจหมด
เนื้อลาย
มันเปิดไปหมดไง
มันเปื่อย
ใช่
เปื่อย
ตอนจากนั้นแหละกลัว อร่อยอร่อยไทย เอฟ ซี นี่นี่นี่
เอาละครับคนเส้นมาม่านะครับ พอดีแวะมาตรงนี้พอดีเลย ก็แม่บัวก็ไปถ่ายอ่าสวนถั่วมาคลิปนึงใช่ไหม อืมถั่วเขางามไหมครับ
มีสองแปลงงาม
ว้าวถั่วยาวใช่ไหมเนี่ย
เปิดดูก่อนถ้าชอบก็เอา
อืม
เปิดดูก่อนถ้าชอบก็เอาถ้าจะเอาไปลง
อืม ก็ดี
เพราะจ๊อบเป็นคนภาค ภาคแล้วก็หยอกแย
อ๋อ ดอกแย
เออหยอกแย
อืม
หยอกแยกับ เอฟ ซี พอไปหาอาจารย์แล้วเห็นอาจารย์ กำลังรักษา ญาติโยมอยู่
อ่า
เอออาจารย์คนละองค์กับเจ้าอาวาสนะ
ละอง
ก็เลยหันมาเห็นสวนถั่วแล้วว่าอาจารย์ขออนุญาตเก็บเข้าสวนถั่วหน่อยนะถ่ายรูปเอาเลยเอาเลยเข้าไปเลย
อืม
ไปมันก็ต้องเก็บใช่ไหมเพราะว่าเข้าสวนถั่ว เก็บแล้วทีนี้ไม่ออกไปทางอาจารย์เลยออกมาทางนี้เอามาเก็บไว้ที่รถเลยไม่บอก บอกก็ได้อยู่หรอกก็ไม่เป็นไร
อืม
เพราะว่าพระก็ปลูกไว้ให้โยมนั่นแหละเก็บ เพราะว่าพระไม่ทำกับข้าวแต่พระอยากปลูกพระอยู่ว่างๆก็เลยได้เก็บมะเขือเทศพระด้วยมะเขือเทศลูกเล็กๆที่เป็นเป็นพวงอ่ะ
อืม อืม
ลูกเล็กๆมันเปรี้ยวนะมะเขือเทศนั้นนั่นน่ะ
อืม
เราตำนี่ไม่ต้องมะนาวเลย แล้วก็ไม่ได้เยอะเกินหรอกสงสัยเก็บไปแล้วเมื่อเช้าเก็บไปรอบหนึ่งแล้ว
อืม
ได้ทับประมาณกำหนึ่งอ่ะ
กำหนึ่ง
กำหนึ่งเหมือนเราไปซื้อนะ
อ๋อ
แต่ที่เราไปตำที่บ่ออน่ะมันกำครึ่ง
กำครึ่ง
เออกำครึ่งก็ยังหมด
อืม เพราะนั้นผมซื้อไปสองกรัมเนาะถั่วกำลังแบบกำลังน่ากินเลย
อืม แล้วก็ตำไปกำครึ่ง แล้วก็เอามาบ้านทีนี้มันบวมไปสามฝัก
อืม
ที่ตำใส่ส้มตำเมื่อวานนี่นะ
ครับ
มันบวมไปสามผักก็เลยไม่เอาตำ
อ่า
ไม่ชอบกินบวมชอบกินกรอบ
แป๊บเดียวนะแค่วันเดียวก็บะอ่าบวมละ
ๆอืมเพราะว่ามาไม่ได้ออกจากตะกร้าไง
อ๋อต้องต้องแช่เย็น
ต้องแช่
ครับ
แล้วทีนี้มันบวมจากในต้นแล้วคือมันแก่จัด
มันเป็นยังไง
เออมันแก่จัดแล้วถ้ากินภายในวันนั้นมันกรอบอยู่แต่ถ้าข้ามคืนแล้วมันจะนิ่ม
ใช่ แล้วกล้วยตานีเราไปหาซื้อไหนกล้วยกล้วยตานีอ่อน
ไปหาเอาแถวนั้นแหละ
เอาไหนล่ะ
แถวบ้านนั่นแหละ
หืม
แถวบ้านอาจจะมี
ตลาดมีมันขายไหม
ไม่ค่อยเห็น เดี๋ยวให้เจ้าภาพไปไอ้นั่นไปเอาทุ่งนาบ้านหลังนั้นน่ะเขาเตรียมไว้อยู่แล้วเขาจะตำพรุ่งนี้
อ๋อ เพราะว่าตำกล้วยต้องเป็นกล้วยตานีอย่างเดียวอ่ะ
จ้า
กล้วยอื่นมันไม่ได้นะ มันไม่เหมือน
เพราะว่า <coughs> บ้านนั้นนะเขาเตรียมตำอยู่แล้วเพราะว่าเขาจะตำพรุ่งนี้ตลาดประชารัฐมันต้องมีบ้านเขาน่ะ
อ่า ตลาดประชารัฐใช่ไหมครับ
อ่าเพราะว่าแม่ค้าเจ้านั้นน่ะเขาทำของขาย
อืม
อ่าเขาจะตำประจำเพราะว่าตำแล้วก็ออกใส่ถุงออกเลาะเพราะว่าเขาโพสต์ไงใครสั่งใครสั่งแบบนี้เขาก็ตำ
ครับ
กล้วยเขาจะไม่ขาดและอีกอย่างคนที่เอามาให้น่ะจะเอามาลงนั่นมั่ง เขาก็เอามารวมมารวมกับเราเอาไปไว้ทำโรงทาน
ครับ
วันนี้วันที่ห้าใช่ไหมมาลงทานในวันที่สิบสองเนี่ยของก็ทยอยมาแล้วแหละเป็นมะเขือมะกอก
ครับ
มะเฟือง ผัก อีเลิศ
หอยเลิศ
ผักชะพูนั่นแหละ
อืม
ที่คนเขาเก็บมาเขาก็
ต้มเส้นนี่แม่ซอยเลือดมา
เขาจะเอามาบริจาครวบรวม พวกนี้เราจะไม่ได้ซื้อ
อืม ไม่ได้ซื้อนะ
เอาธรรมดาเนาะ
ซื้อแต่น้ำตาลชูรสพริก ส่วนที่ซื้อ
ใช่
หรือว่าอะไรที่มันไม่พอก็มาซื้อเอา
อืม
ตาไคร้
ตรงนี้เราไปเสียงหน้ามา ฮะ อีกตรงนี้เราไปเสียงหน้ามา โอ้เราเสียงบ้าบ้าแล้ว
ลูกค้าเข้ามาตลอดเนาะ ร้านดังใช่ไหมแม่บัว
ดัง
ร้านดังในย่านนี้ใช่ไหม
มันไม่มีร้านไข่เนี่ยร้านต้มเส้น
อืม ร้านเดียว ในอากาศ
แต่กี้นะซาวเป้ขายใหม่ๆนั่นละดา จนได้ต่อแถวเรียงคิว
เออ
อืม
แต่บ้านอากาศเฮามันเป็นแนวนี้ดิถ้าไผเคียขายของใหม่ๆแล้วโลลังไลไปซีม
เออเขาจะกิน
อืม
ซิ
พอพอกินกินแล้วก็เบื่อ
ซีมแล้วก็เพิก
กินกินแล้วก็เบื่อนี่ก็สงสัยจะเบื่อบางคนเห็นน้อยๆแต่ก่อนโอ้ย
<laughs>
คนเยอะ
ใหม่ๆ จนได้ต่อคิวเรียงคิว
ร้านอาจจะเยอะหรือเปล่า
ไม่
สมัยเนี้ยคุยกัน
เมื่อก่อนมันไม่มีใครขายแล้วมีเจ้าหนึ่งขายณตลาด
ครับ
ได้ต่อแถวอ่ะ แล้วก็หลังจากหันมากะมิ
ประสิทธิ์นี่ก็เคยขายตรงนี้ ประสิทธิ์เนาะ เนี่ยประสิทธิ์ไปใส่อะไรเงี้ย
เออ อยู่
เนาะยังอยู่เนาะ ประสิทธิ์พูดมาทงนะ
เออ
เรานึกว่าไปไหนแล้วเราควรจะจำไม่ได้ว่าไปไป
อยู่อยู่อยู่หลังจากมาจากฮ่องกงแล้วก็อยู่
เออเพราะว่าแต่ก่อนจะเห็น
เออ
เออ
เขาเจ้าขายอยู่เขาเจ้าของบ่ขายต่อเนื่องข้างขายอยู่บ่อยากบ่เซา
ขอบคุณครับ ทานทาน
วันนี้อร่อยไหม
เอา
ทานก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้วครับ
มาเลยบอบอ ใส่น้ำเลย
อืม
ทานต้มเส้นก๋วยเตี๋ยวต้มเส้น
ต้มเส้น อืม
ทานเสร็จพอดีอร่อยมากค่ะร้านนี้
ครับ
ค่ะ
เสียเนี่ย
เอ่ออร่อยมาก
อืม
เอฟ ซี เขาบอกว่า เออไปทานอยู่ร้านนี้อร่อย
ครับ
เอฟ ซี ทางอื่นเขาบอกว่าถ้าเข้ามาอากาศเดี๋ยวจะแวะมาทานเราจะแวะมากิน
ได้กินผ้า เรามา
อืม
ต้มเส้นร้านนี้
ครับ
คนก็รู้จักเยอะเขาขายมาหลายปีแล้วค่ะ
ครับ
อร่อยค่ะ
ครับผม
แมงกะบี้ยังมากินประจำเลย
ก็อยู่ใกล้กันมากครับ
<laughs>
<chuckles> อืม
โอเคครับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ครับ
มาม่าเนาะของตา
เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ
อ่า สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาตีกับสิ่งไปซอยหรือ